ครับกับรถ Hilux Champ ปี 2024 นะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมแน่ๆนะครับ เพราะว่าดูจากยอดจองแล้วนี่ถล่มทลายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถรุ่นนี้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับ หรือว่าต้องการจะติดจอ Android ก็เชิญได้ที่ร้าน Santa Stage นะครับ สวัสดีครับจากร้าน Santa Stage ครับ วันนี้เราอยู่ในรถ Toyota Champ Hilux นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2024 เลยนะครับ ตัวนี้ สามารถใส่เป็น 9 นิ้วได้นะครับ ไม่บังช่องแอร์นะครับ เขามีลำโพงมาให้ก็จริงนะครับ แต่ว่าลำโพงจะเป็นไซส์เล็ก ๆ อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ลำโพงก็จะไปติดอยู่ที่แผงประตู อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าต้องการจะเพิ่มหรือเปล่า ถ้าเพิ่มตรงนี้ต้องเจาะนะครับ ต้องเจาะเพื่อใส่ลำโพงเพิ่มนะครับ ส่วนลำโพงที่แถมมากับรถเนี่ยน่าจะเป็นไซส์ 3 นิ้ว 4 นิ้วอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นลำโพง full range นะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งจอ Android กับรถรุ่นนี้นะครับ เป็นตัว Hilux ปี 2024 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแชมป์นะครับ รถรุ่นนี้ยอดจองถล่มทลายนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะดัดแปลงไปเป็นรถอื่นๆ เป็น home เป็นรถบ้านนะครับ เป็นรถขายของต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยลูกค้าท่านใดที่สนใจจอ Android ก็เชิญได้ที่ร้าน Santa Stage นะครับ จอ Android ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะเล่นออนไลน์ได้ ดู YouTube ได้ Google Map ได้ต่างๆ พวกนี้นะครับ โหลดแอปเพิ่มได้นะครับ ก็เชิญได้ที่ร้าน Santa Stage นะครับ 0863456195 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ